สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับเต้ยปิยพงศ์ในช่วง Are You Focus เช่นเคยครับและอย่างที่เกริ่นไปในสตูครับว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆน้องๆนะครับมาทราบถึงวิธีการเช็คเกรดที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งเราครับซึ่งน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีวิธีการเช็คเกรดอย่างไรบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ฟังครับอย่างเช่นวิธีแรกครับซึ่งผมจะแนะนำวันนี้นะครับก็อย่างด้านซ้ายมือของผมนี่เองนะครับก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถาบันคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng ครับซึ่งไปชมเลยดีกว่าครับว่าวิธีการเช็คโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใต้ตึกเนี่ยทำกันอย่างไรครับตามผมมาเลยครับ นี่ก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเวลาที่น้องๆหรือเพื่อนๆนะครับที่จะมาเช็คเกรดกันซึ่งนอกจากเครื่องนี้นะครับจะใช้ในการเช็คเกรดผลการเรียนได้แล้วยังมีการ ตรวจการลงทะเบียนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะลงทะเบียนกันวันไหนมีเรื่องของการเช็คเกรดมีเรื่องของการ ข่าวสารต่างๆนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาได้จากคอมพิวเตอร์ตัวนี้ครับวันนี้ผมจะมาเช็คเกรดกันนะครับว่าผมเนี่ยเรียนมาถึงไหนแล้ว อายจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่อยากโชว์เลย ขั้นแรกนะครับเราก็ดูนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับซึ่งจะเห็นได้ครับว่ามีหลายอย่างครับซึ่งเพื่อนๆสามารถจะหาข้อมูลได้จากที่นี่อย่างเช่นนี้นะครับผมจะเช็คเกรดก็คือหมายเลข8ครับกดหมายเลข8แล้วกด enter ครับ จากนั้นนะครับเราก็กดเลขประจำตัวของเรานะครับรหัสผมคือ ครับ นี่ครับก็คือขึ้นชื่อของเรานะครับแล้วก็เกรดของเราที่เรียนมาทั้งหมดนะครับจะขึ้นมาในตัวนี้ให้เห็น นี่ก็คือวิธีการเช็คเกรดอย่างแรกครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าครับว่ามีบริการอื่นอีกอะไรอีกบ้างครับ นี่นะครับอย่างเช่น ตรวจผลการสอบครับ อันนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่นี่ก็คือผลการสอบที่ออกก็คือภาคซ่อม2และฤดูภาคซัมเมอร์ปี50นะครับก็กดหมายเลข2ครับ จากนั้นก็เช่นเคยครับกดรหัสประจำตัวของเรา